เจ้าอยากลมอยากคุยหนุ่มโสดทางใดเอาสาววาสนา คิดว่าในใจสิเป็นคนลาวหรือคนไทยอยากคุยอยู่บ่
คนไทยก็ได้คือกัน
คนไทยก็ได้เนาะคนลาวเด้บ่คุยบ่
คนลาวหลายใจ
ปั๊บทู่คนลาวหลายใจว่าซั่น
ลมออกหูเลยทางนี้
อ่ะทะลุเลยเพราะว่า
ลมออกหูซ้ายซอดหูขวาเลย
โอ้ยจบเลยบัด เอฟ ซี บ่าวลาวคนลาวหลายใจแล้วอะ
เอฟ ซี ที่เป็นคนลาวฟังไว้พี่น้องเลย เป็นเบิด
เป็น
มืออาชีพ
ไถนาก็เป็น
เป็นหมดทุกอย่างยกเว้นคนหลายใจ
เป็นฮอดการอึ้งพุ่นบ่จักนี่
ยกเว้นคนหลายใจ
ยกเว้นคนหลายใจเออปะก็คือว่าคักแท้เป็นเบิดทุกอย่างยกเว้นคนหลายใจแล้วอะแสดงว่าเพิ่นนี่คน
ใจเดียว
ใจเดียวใจเดียวแต่หลายความคิดบ่จักนี่
บ่แม่นแหละ
อืมบ่แม่นสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุคู่สุคนเบิดสมองสุบอนเด้อพบพ้อกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านดงหวายดินเด้อพี่น้องเด้อเมืองอัสสะพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะมื้อนี้เฮาสิพาพี่พาน้องเนาะ เอฟ ซี ทั้งผู้เก่าและก็ผู้ใหม่มารู้จักกับอีกผู้สาวโสดคนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะซึ่งเป็นผู้สาวโสดประจำหมู่บ้านก็แม่นเนาะอ่ามื้อนี้เพิ่นสิมาออกสื่อเป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ยเนาะส่วนว่าหน้าตารูปร่างหน้าตาสิเป็นจังไดอายุส่ำใดเนาะเคยมีครอบครัวมาก่อนบ่หรือจังใดกะเดี๋ยวจังไปทำความรู้จักน้องเพิ่นพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะไปพบไปเพาะแล้วก็ไปทำความรู้จักน้องเพิ่นพร้อมๆกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวพาเพลินแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะไปบ่ไรอย่าห่างสงสัยมากับสายฝนในมื้อนี้ก็ดีเนาะ
อันนั้นเอาห่างๆก็ได้แล้วป่ะนั่งพอดีก็ได้ป่ะ
โอ้ยนั่งนำกันนั่นแหละโอ้ยอายพี่น้องเอ้ยเพิ่นอายเนาะอันนี้คือผู้สาวแบบสาวสาวโสดบันดงไว้ดินพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ดีมาเจอแบบอ่าหลายคู่หลายคนเพิ่นก็ว่าสร้างสร้างเผือกไว้ในดงป่าใหญ่ทางเข้ามานี่ก็โคตรลำบากเลยมัน
สาวโสดบ้านดงใบดินบ่นี่
แม่นมันมันมัน
โดยสบายดีเด้อสาวโสดเด้อ
อ่าสบายดีสบายดีก่อน
สบายดีสาวโสดสบายดีน้องปอน
โดยสบายดี
สบายดีสาวปอนกับสาวชื่อวาสนาซะเจ้าน่ะเพราะว่าเนาะอืมเอาวาสนาแหละพี่น้องเอ้ยแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นวาสนาผู้ใดดอกเนาะสำหรับผู้สาวโสดคนนี้ก็ดีโสดติเจ้าน่ะสาวปอน
ฮะ
โสดบ่เจ้าก็ดี
สวัสดี
สาววาสนาได้โสดคือกันบ่
โสด
อืม
โสดทั้งสอง
แม่น
มีแต่ผู้สาวโสด
มีแต่ผูกจุกๆงามๆเนาะ
แม่นแท้บ้านอยู่ในป่าในดงบ่คือขาวแท้ซุมเจ้าน่ะบ่ไปเฮ็ดแนวใดไปอาบน้ำไปซังบ่คือขาวแท้ใส่น้ำไปซังน้ำเซบ่
น้ำสร้างบาดาลนี่แหละ
อืมอาบน้ำสร้างบาดาลอ่า
เป็นผู้ไทยนี่แม่นบ่
เป็นผู้ไทย
อันนี้คือผู้ไทยแบบ
ไทยกระเทิน
อ้าวคือว่าไทยกะเทิน
คือว่าแนวนั้น
ไทยแท้กับพี่เลอเลย
พี่เหลอแม่นบ่ไทยแท้นะ
เอ้า
แม่นเลย
อันนี้ได้ค่ะเว้าให้เบิ่งอยู่จักคำสองสามคำว่าผู้ไทยนะถามกันสองคนนี่
ไปสิเหลือปีเหลืออิหยังนี่บ่เขา
บ่ฮู้คือกัน
ข้าวคั่วก็ยังเอิ้นข้าวคู่คือกันแล้ววะซุมเจ้าก็นี่แม่นบ่
ข้าวโคบ่
ข้าวโค
คือสมมุติข้าวเหมานี่เอิ้นข้าวหยังข้าวคู่บ่
ข้าวเมาหรือว่าแนวใด
ข้าวเมา
อืมข้าวเหมาข้าวคู่
คันว่าดีใจนี่เด้ดีใจนี่เว้าแนวใด
ดีใจ
บ่ว่าบ่แม่นบ่ดีเจอนะ
อืมบ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่นเนาะ
ดีจื้อแล้ววะผู้ไทยก็ต้องดีจื้อแล้ววะ
มันก็ไทยกระเทินอันนี้ค่ะ
ไทยกระเทินดีใจคือกัน
อ๋อ
ถ้าว่าไทยแท้ๆน่ะเพิ่นสิว่าว่าดีเจอแนวนั้นบ่น้องวาสนา
แม่น
เอาอันสิมอบหมายให้บ่าวคำไผสัมภาษณ์ลองเบิ่งเนาะถามพวกสาวๆเพิ่นลองเบิ่งดูก็สิมอบหน้าที่ให้เจ้านะบาดนี้
ข่อยสิเว้าเป็นอยู่บ่เว้านำผู้สาวบ่เป็นจักเทื่อบ่เคยเว้านำผู้สาวเนี่ย
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
มาเห็นผู้สาวงามแล้วเว้าบ่เป็นข่อยนะซ้ำเรากินมาข้อค่าข้อจะรอโลด
อ่านมาเห็นผู้สาวงามบัดว่าบ่เป็น
เว้าบ่ออก
บ่จักแนวสิถามซะบ่
บ่จักแนวสิถาม
บ่แม่นสิเว้าเอาเองซะบ่ซะคันว่าแนวน่ะ
มีแต่เบิ่งสิได้ยิ้มเปื้อยๆอยู่สิได้
อืมฝนตกจักเทื่อแล้วบ้านซุมเจ้า
ตกมือเดียวเมื่อคืน
อืมมื้อเดียวแล้วก็ตกมื้อคืน
แม่น
บ่ทันได้แช่ข้าวปลูกติ
ยัง
อืมก็เฮ็ดนาอยู่ติซุมเจ้าก็ดำนาเป็นอยู่บ่เอาข้อยถามส่ำนี้แหละ
โอ้ยมืออาชีพ
มืออาชีพ
มืออาชีพดำนาเลยนะ
อืมสาววาสนาเด้ก็ดำนาเป็นอยู่บ่
เป็นดอก
เป็นเบิด
เป็น
มืออาชีพ
ไถนาก็เป็น
เป็นหมดทุกอย่างยกเว้นคนหลายใจ
เป็นฮอดการอึ่งพุ่นบ่จักนี่ฮะ
ยกเว้นคนหลายใจ
ยกเว้นคนหลายใจเออปะก็คือเว้าคักแท้เป็นเบิดทุกอย่างยกเว้นคนหลายใจแล้วว่ะแสดงว่าเพิ่นนี่คน
ใจเดียว
ใจเดียวใจเดียวแต่หลายความคิดบ่จักนี่
บ่แม่นแหละ
อืมบ่แม่นอีกเป็นเบิดทุกอย่างยกเว้นหลายใจบ่ได้หลายความคิดอีกแล้วว่ะครั้งแรกในมื้อนี้สิได้อ่าเข้ามาหาเพิ่นแล้วก็ได้มาสัมภาษณ์ทางสาววาสนาเพิ่นโทษเด้อปัจจุบันนี้อายุจักปีแล้วสาววาสนา
สิบเก้า
สิบเก้าปี
แม่น
อืมสาวปอนเด้ซะสิบแปดบ่
สิบแปด
สิบแปดสองเทื่อบ่
สิบแปดสองสองเธอ
สิบแปดสองรอบอืมอายุห่างกันหลายเติบเนาะซุมเจ้าก็เนาะ
อืม
จะน้อยพูนอายุน้อยกว่านี่แหละสิสละโสดก่อนจักหน่อยฮะก็เบิ่งคักแล้วเด้นี่
อืม
สาวปอนนี่เรายังเลือกหลายบ่จักแล้วจังบ่มีคนของใจจักเทื่อหั้นนะหรือบ่มีให้เลือกซ้ำ
มีให้เลิก
อืมอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าเกิดว่าผู้ใดอ่าเข้ามาเบิ่งมาชมเด้อเนาะอยากเว้าอยากคุยกับพวกสาวๆเพิ่นก็ติดต่อเข้ามาได้พี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใดสนใจคนใดก็ดีเนาะอ่าสิเป็นสาววาสนาบ่หรือว่าสาวปอนก็ทักมาหาแอดมินได้ยินดีที่จะเอาอ่าเฟซเอาไลน์เพิ่นให้หรือว่าเบอร์โทรก็ได้หรือสิมาหาได้อยู่บ่มาเที่ยวหาได้อยู่บ่สองสาวเพิ่นมาเที่ยวหาได้อยู่บ่
เพิ่นยังมาดินนำนี่นะ
เอฟซีหั้นนะเพิ่นแบบมาเล่นมายามนี่นะ
ไป
ให้มาอยู่บ่เสื้อก็คือกันส่งก็คือกันสีเดียวกันอืม
จำน้องครูบ่
อืมบ่แม่นพากันไปงานไสมาบ่นี่บ่ได้ไปงานไสมาบ่มื้อนี้
บ่บ่ได้ไป
แต่งโตวคือกันแหละอย่าไปจีบผู้บ่าวคนเดียวกันเด้ออย่าไปมักผู้บ่าวคนเดียวกันอีกไดเห็นบ่สาววาสนาอืมสาววาสนายังเรียนอยู่บ่หรือว่าเรียนจบแล้ว
เห็นอยู่มเจ็ด
ปีสุดท้ายเนาะ
แม่น
อืมอยู่มเจ็ดพี่น้องเอ้ยมีความฝันไว้อยู่บ่ว่าจบไปนี่อยากไปเรียนหยังต่อหรือว่าอยากไปเป็นหยัง
ยังบ่รู้
ยังบ่รู้
คิดบ่ออกเลย
อืม
บ่มีเงินเลย
บ่มีเงิน
บ่มี บ่มีงบประมาณจะไปต่อ
แม่น
เอาใบประกาศมเจ็ดมาก่อนเนาะ
ยังบ่รู้ แม่น ยังบ่มีทุน
ยังบ่มีทุน
เพราะว่ามันต้องใช้เงินเนาะสมมุติเราสิไปเรียนต่อนี่นะมันต้องใช้ทุนหั้นนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
แต่ว่าเคยคิดอยู่บ่เคยคิดแบบว่าถ้าจบมานี่ถ้าว่ามีทุนนี่เราอยากไปเฮ็ดอีหยังนี่นะเคยคิดอยู่บ่น้องวาสนา
เคยคิดไว้อยู่บ่
วางแผนไว้อยู่บ่
บ่ได้ขีดตารางไว้บ่ว่าเอออยากไปหั้นไปนี่
ยังบ่รู้
สมมุติจบมเจ็ดปุ๊บแล้วเออข้อยสิไปเป็นอันนั้นอันนี้นะนี่นะบ่มีบ่
บ่มีเลย
อืม
ยังบ่รู้ว่าสิเป็นหยัง
เดี๋ยวจบมเจ็ดมาเขาอยากเป็นโจร
บ่รู้ว่าสิไปเรียนสายใด <laughs>
บ่รู้สิเป็นหยังว่าซั่น
เจ้าบ่เจ็ดเอาดำหน้าวันนี้
จบมเจ็ดออกมาเฮ็ดนาบ่ออกมาดำนาบ่ออกมาปลูกมันบ่แบบนั้นบ่ออกมาเฮ็ดการเกษตรบ้านเราปลูกมันอืมแถวนี้มีแต่ปลูกมันปลูกยางเบิดเท่านั้นแหละ
ดูเนาะแทนนี่เนาะ
แต่ว่าไร่อ้อยบ่มีแถวนี้น่ะข้อยเบิ่งมาแล้วนำทางเข้ามาก็บ่เห็นไร่อ้อยจักแปลง
มีคือกัน
ทางใด
บ่หลายจังโคกบ่
เออเจ้าก็เคยไปตัดอ้อยอยู่บ่
บ่
อ๋อ
บ่เคย
เคยไปแต่กลมันเนาะ
แม่น
เคยไปแต่กวนมันไปขุดมัน ไปหาหน่อไม้อยู่บ่สาวปอนเดี๋ยวก็ดี
ไป
โอ้
มืออาชีพ
มืออาชีพโอ
หาหน่อไม้กับมืออาชีพอีกไตอึ่งกับมืออาชีพเนาะ
้
ไถนากับมืออาชีพ
ตัวเต็งโลดนะอยู่นี่
ไถนาก็ได้นะนี่ฮะมันธรรมดาได้นี่ฮะสะอาดเฉพาะนี่ฮะ
อืมแล้วเก่ง
สาว บ้านดงไวดินนี่เก่งเลย
แล้วเป็นได้ทุกอย่างนะ
เป็นได้ทุกอย่าง
อืมเฮ็ดแทนนั่นแบบผู้ชายได้เบิดเลยเฮ็ดแทน
ผัว
เฮ็ดผัวได้เลยเนาะ
ผัวได้เบิด ผัวนี่ให้นอนเว้นอยู่เรือนโลดเราอะข้อยสิไปเอง
แม่นจะบ่ซัพพอร์ต
แม่น
เดี๋ยวว่ามาซอยกันบ่แม่นติ
ไปนอนอยู่เรือนบ่เกินอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นะ
กะหันได้จ้ะ
โอ้
กะหันจะไปทางไหนก็ไปเป็นบ่
แม่น
ป้าโธ่พี่น้องเลย
ก็ยังดีแล้วก็ยังให้นอนเป็นทิศสองทิศพู้
เนาะ
โอ้
เต็มอีฟเนาะ
แม่นแบบให้นอนคิดนอนอ่านเด้ว่าให้นอนปรับปรุงเจ้าของหั้นนะ
ว่าสิพิจารณาตัวเองแนวใดเนาะ
แม่นแบบเขาให้โอกาสหั้นนะพี่น้องเอ้ยดีได้แล้วนี่ก็ดี
เป็นทิศสองทิศเนาะ
อืม <coughs> ดีๆๆๆ
ไถนาก็เป็นบ่เจ้าน้องปอด
อืม
เคยถ่ายอยู่บ่
เคยถ่ายอยู่
ตั้งเก่งอะดีได้นี่หาได้ทุกอย่างไถนาก็ได้
เว้า
ย่างตามรถไถพุ่นนะ
แม่นเว้าแล้วก็เว้าพื้นไปไถไร่ไถนาแล้วบัดนี้บ่ได้ถามผู้สาวซ้ำเออเราสิถามผู้สาวก่อนถ้าสมมุติว่ามีคนเพิ่นสนอกสนใจนี่อยากเว้าอยากคุยก็สิให้ข้อมูลการติดต่อเพิ่นอยู่บ่
ให้
ให้เนาะอืมเพิ่นสิให้เด้อพี่น้องเจ้าอยากลมอยากคุยหนุ่มโสดทางใดเอ้าสาววาสนาคิดว่าในใจสิเป็นคนลาวหรือคนไทยอยากคุยอยู่บ่
คนไทยก็ได้คือกัน
คนไทยก็ได้เนาะคนลาวเด้บ่คุยบ่
คนลาวหลายใจ
ปัดโธ่คนลาวหลายใจว่าซั่น
ลมออกหูเลยทางนี้
อะทะลุเลยเพราะว่า
ลมออกหูซ้ายซอดหูขวาเลย
โอ้ยจบเลยบัด เอฟ ซี บ่าวลาวคนลาวหลายใจแล้วอะ
เอฟ ซี ที่เป็นคนลาวฟังไว้พี่น้องเลย
อืม
ผู้ใดเป็น เอฟ ซี ลาวน่ะลาวนอกนี่
ลาวนอกก็สิคุยอยู่บ่
บ่ได้หลายใจเด้อ เอฟซีข่อยส่วนหลายมีแต่ลาวนอกได้
ลาวนอก
อืมยังลาวเนาะ
ลาวนอกก็คือลาวอยู่ต่างประเทศเด้
ลาวอยู่อเมริกาอยู่เยอรมันราชอาณาจักร
แม่น คือซุมเฮานี่แบบลาวในนะนี่คือลาวใน
แมน
อยู่พุ่นละแห่งแต่อยากล่มเนาะ
แม่น
อยู่พุ่นแล้วบ่อยากล้ม
แห่งอยากล่ม
แฮงอยากล้ม
แม่น
เพิ่นบ่ย้านเพิ่นหลายใจบ่
ในใจก็ยาก
คนลาวได้หั่นใด
อืมลาวนอกได้อะน่ะสิลมอยู่บ่หรือว่าบ่อยากลมแต่ลาวในคันลาวนอกแล้วลมบ่แบบนี้บ่บ่สาววาสนา
ลาวในแต่มาหารถมันอยู่ใกล้
อืมคันลาวในแล้วเขามาหาเราได้คันลาวนอกนี่อยู่ไกลแน่ก็สิยากแน่เขาสิมาหา
เอฟ ซี ข่อยมีได้อยู่เมืองอัสสะพรนี่
ข้อยว่าคันว่าแนวนั้นแหละตัดปัญหาเอาโลดอันไอ้คนลาวหลายใจนี่บ่ต้องล้มดอกทั้งนอกทั้งในเนาะบ่าวคำไผ
แม่น
เอาแต่คนไทยไปเลยโลด
ลมแต่คนต่างประเทศ
อืมหรือว่า
ต่างประเทศกับผู้หลายใจก็มีคือกันเนาะ
แม่นแม่น
เป็นจั่งใดจังว่าคนลาวหลายใจ
ลาวเคยมีแบบ
เคยเคยพ้อเคยมีประสบการณ์กับเจ้าของบ่
แม่น
เคยมีเคยพ้อเคยเจอกับตัวเองแล้วน้องวาสนาเพิ่นจังว่าคนลาวนี่หลายใจ
เขาก็ใจเดียวหั้นแหล้วเจ้าก็ไปเว้าหลายจงหลายใจเนาะสาวปอน
โดย
ใจเดียวแต่ว่าหลายความคิดเขาว่าอืมใจเดียวแต่หลายแนวคิดเขาว่าก็สรุปง่ายๆซะเพิ่นบ่คุยกับผู้บ่าวคนลาวเนาะอันนี้คือแบบเปิดโอกาสให้หนุ่มไทยเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะสิอยู่ไสก็ตามแต่ก็เป็นแต่คนไทยเปิดเปิดโอกาสให้เต็มร้อยเลยว่าซั่นคุยได้จีบได้เนาะฝนก็ตกแล้วฝนมาไล่แล้วเฮาเข้า
หลายแนวคิด
แม่น
ห่มได้เฮาสิมานั่งตากฝนอยู่ที่
แม่น ตากฝนนี่บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย
จักหน่อยผู้สาวบ่สบายได้เนาะ
โดย
อืมไปเข้าห่มไปผู้สาวเข้าห่มไปอ่ะอยากอยากเบิ่งตอนซุมเจ้ายืนเด้อ่ะยืนเฮียงกันมึงดูฮะ
ยืนเทียงกันมาอยู่ป๋าผู้หนึ่งสิบเก้าพี่น้อง
อืมอืมโอเค
น้องวาสนาในสูงเนาะ
สูงอีหลี
บ่แม่นร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรพุ่นบ่จักนี่ฮะ
แม่น
สูงลื่นอยู่เฮาอีก
ละสูงพี่น้องโอเคเนาะเราก็สิได้จบคลิปได้บาดนี้เนาะ
โดยโดย
อืมเป็นกำลังใจให้เด้อขอให้สมสมหวังซะเนาะ <laughs> ก็ได้เจอคนที่ดีๆและก็จริงจังจริงใจพี่น้องเอ้ยเนาะตามนั้นแหละพี่น้องอ้าวสบายดีสบายดี
โดยสบายด
โดยโดยโดยสบายดี
ี